เทวเกโรเตสมาระเตสปัง
สวัสดีครับอยู่กับช่องบักสิเด๋อรัตนบุรีนะครับ
สาสมณปังวนิยาปจายสเทวมนุน
คลิปนี้เราอยู่ที่วัดตะเคียนนะครับ วัดนางตะเคียน ตำบลคลองเขินอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นพิธี
เน สเววันติปริวัตังภวาทัสสารการังยถาภูตังนาตัง
ปลุกเสกหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ
เวียสัพพระธรรมจักของอุตปานิยังกินจิสมุทัยธรรมังพันตังนิโรธธรรมันติปวัติเตจะภควตา
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ตู้วัตถุมงคลของทางวัดนะครับ นี่เหรียญ
มาจากเกภูมิมาเทวา
เนื้อนวะนะครับ เหรียญคู่บารมี
ธรรมนุสาเวสุงตังภควตาภารา
รุ่น 2นะครับเหรียญละ 900
ณสยังอิสิปตเนมิคาเย
มีเนื้อเงินนะครับ
สดังธรรมจักกังปวัติตังอาปฏิวัน
เนื้อเงินนี่องค์ละ 1,800
นวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนพระมุนาวา
เนื้อทองแดง 150 บาทนะครับ
นาทิวาโร กัสมิงเตภุ
เป็นเหรียญท้าวเวสนะครับ
มมานังเทวันสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทว
นี
สัทธมโนสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังวานังสัทธังสุตวัน
้ 200 บาท องค์ดำองค์นี้กระไหลทองนะครับ
วติงสาเทวาสัทธมโน เวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธัง
องค์นี้เป็นเนื้อชนวนเป็น องค์ลอยนะครับ
มาเทวาสัทธมโนสาเวสุงยามานังวานังสัทธังสุตวันเทวาสัทธมโนสาเวสุสุสิตานัง
นี่ก็องค์ละ100นะครับ
นางสัทธังสุตวันมานรติเทวาสัทธมโนสาเวสุงทิมัน
นี่ก็จะเป็น รูปหล่อนะครับ องค์ละ700 บาท
นางเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมิสวสวันเทวาสัทธมโนสาเวสุง มิสวสวัตตินางเทวานังสัทธังสุตวาพระมปริชาเทวาสัทธมโนสาเวสุงพระมปริชานางเทวานังสัทธังสุตวาพระมปโรหิตาเทว
มีผ้ายันนะครับ 40 บาท ผ้ายัน นางสุวรรณ ประสอนจอมเทวีนะครับ เป็น เหรียญท้าวเวสองค์ผืนละ40 บาท
สัทธมโนสาเวสุงพระมปโรหิตานังวานังสัทธังสุตวามหาพระมาน
สวด ก็ปลุกเสกกี่วันครับผม
ฮะ
ปลุกเสกกี่วัน
วาสัทธมโนสาเวสุง
ปลุกเสกพระกี่วัน
ปลุกเสก
มหา
ใช่
ทำไมเหรอ
พระมานัง
ปลุกเสกกี่วันเสร็จ
วานัง
วันเดียว
วันเดียว
สัทธังสุตวา
เดี๋ยว2 โมง
บ่ายสอง
2 โมงก็เททองก็เลย
ตาภาเทวา
อ๋อ
เดี๋ยว
สัท
ครับครับ
เขาปลุกเสกเสร็จก็เทรอพระ
ธมโน เวสุงปริตาภานัง
ทำพิธี
มีหลวงพ่
วานังสัทธังสุตวา
อนิมนต์พระมาเยอะเลยเยอะมาก
เจ้าวาด
เจ้าวาดอ๋อ
เจ้าวาด
ปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวัง
อันนี้เป็นของวัดใช่ไหม ของวัดหมดเลย
เท
อ๋อมี
วาสัทธมโนสาเวสุงอาภัสรานังวานังสัทธังสุตวัง
บัญชีเจ้าอาวาสนะครับ
เทวาสัทธมโนสาเวสุงปริตสุภานัง
ราคาถือว่าไม่แพงนะครับ
วานังสัทธังสุตวัง
โอเคครับ
นาสุภาเทวาสัทธมโน
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ